สวัสดีค่ะ พบกับน้องฝนจาก Vnix Group นะคะ กล้องวงจรปิด Cue ทู และกล้องวงจรปิด Bullet Camera นะคะ ตัวแรกนะคะจะเป็น Cue ทู รุ่น C สองสอง EPA ค่ะ ความละเอียดของภาพนะคะจะอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล มีการถ่ายภาพในตอนกลางคืนนะคะ ระยะอินฟราเรด สิบ เมตร มีการสื่อสารผ่าน สอง ทางนะคะ ผ่านไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง มีการบีบอัดภาพและวิดีโอนะคะ จะอยู่ที่ High สองร้อยหกสิบสี่ ต่อ สองร้อยหกสิบห้า อัตรา frame rate นะคะ ยี่สิบห้า ต่อ สามสิบ เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาของเครื่อง Cue ทู กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะมีการตรวจจับเป้าหมายในภาพอย่างรวดเร็วค่ะสองนะคะจะเป็นการตรวจจับผู้บุกรุกเข้ามาในพื้นที่นะคะสามนะคะจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปโทรศัพท์มือถือค่ะ และสี่นะคะสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ มีไมค์แล้วก็ลำโพงในตัวนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันการตัดเสียงสะท้อนทำให้พูดคุยกับคนในบ้านหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ค่ะ การมองเห็นภาพในตอนกลางคืนนะคะ มีการเปิดปิดโดยอัตโนมัติทำให้ปกป้องบ้านของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ พร้อมกับบันทึกข้อมูลนะคะ ลงในเครื่องบันทึก เอ็น วี อาร์ Cloud Micro เอส ดี Card นะคะ ด้วยความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ค่ะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นรุ่น เอฟ ยี่สิบสอง FEPD ค่ะ ตัวนี้นะคะจะมี Full Color เข้ามานะคะ ก็คือความละเอียดในการถ่ายภาพแม้ในแสงน้อย บันทึกภาพสีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ระยะอินฟราเรด ไอ อาร์ เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ เมตร ความละเอียดในการถ่ายภาพนะคะ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล อัตรา frame rate นะคะ ยี่สิบห้าต่อ สามสิบ พร้อมกับการซูมได้ถึง สิบหก เท่าเลยค่ะ มีการสื่อสารผ่าน สอง ทางนะคะ ผ่านไมโครโฟนแล้วก็ลำโพง ตัวไมค์เนี่ยสามารถบันทึกเสียงได้ มีไฟสปอตไลท์ในตัวด้วยนะคะ พร้อมส่งสัญญาณแจ้งเตือนค่ะ การใช้งานนะคะ รองรับโหมด Night Vision มองเห็นภาพในตอนกลางคืนได้ สี่ โหมด มีการตรวจจับการเคลื่อนไหว รองรับการแจ้งเตือนนะคะ ผ่านแอปโทรศัพท์มือถือ พร้อมกับจับภาพและแจ้งรับจุดแจ้งเตือนค่ะ มีช่องเสียบสำหรับ Memory Card มาให้ รองรับเครือข่าย สี่จี ด้วยนะคะ ใช้งานบนแอปพลิเคชัน Imou นะคะ ใช้งานได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้เลยค่ะ กล้องวงจรปิด Imou ทั้งสองรุ่นนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Cue ทู หรือว่า Bullet Camera ส่วนตัว Cue ทู เนี่ยจะมีความละเอียดในการถ่ายภาพ สอง ล้านพิกเซลค่ะ มีการติดตามบุคคลและการติดตามการเคลื่อนไหวนะคะ ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ส่วนตัว Bullet Camera นะคะ รุ่น เอฟ ยี่สิบสอง FEPD ตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดในการถ่ายภาพ สอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน ซูมได้ สิบหก เท่านะคะ สามารถมองเห็นภาพในตอนกลางคืนก็ได้นะคะ รองรับเครือข่าย สี่จี แล้วก็ใช้งานบนแอปพลิเคชัน Imou ผ่าน iOS แล้วก็ Android ก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องฝนจาก Vnix Group ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ